สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
ใช่ครับ
วันนี้อิคคิวซังจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนครับ
ไปสวนท้อครับ
ไปสวนท้อใช่ไหมซึ่งสวนท้อที่นี่จะเป็นสวนท้อที่อยู่ที่บ้านอะไรเอ่ย
บ้านบอกใต้
บ้านปอกใต้เลยบ้านปอกใต้ไปที่แถวสวน1,500นู่นเราจะไปดูด้วยว่าปีนี้ผลผลิตของบ๊วยเยอะหรือเปล่าแต่ที่ได้ข่าวว่าปีนี้ผลผลิตบ๊วยมีไม่เยอะเท่าที่ควร วันนี้ บรรยากาศท้องฟ้าค่อนข้างที่จะแจ่มใสนะท่านผู้ชม อากาศขมุกขมัวของฝุ่นควันหายไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยได้บรรยากาศสดชื่นมาหน่อยหลังจากฝนตกต้องให้คิวซังเนาะ นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้แต่ว่าตกหลายวันละแต่ว่าเรายังไม่ได้พาท่านผู้ชมไปวันนั้น วันนี้เราก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชม
พ่อ ไม่อยากเห็นน้ำแข็งข้างทางเนี่ย
โอ้ต้องรอพายุฤดูร้อน เราถึงจะได้เห็นน้ำแข็งมันวันนั้นอีก
วันนั้นลูกจับขึ้นมาโคตรเย็นเลย
เออใช่ไหม
เขาเกิดเขาเอามาจากที่ไหนอะ
มันหล่นมาจากฟ้าลูก
ฮะ
มันหล่นมาจากฟ้า
โอ้ธรรมชาตินะ
ธรรมชาติใช่ธรรมชาติมันหล่นมาจากฟ้าเลยวันนี้ลมแรงมากท่านผู้ชม ดีเหมือนกันที่ลมแรงนี้เพราะว่า ลมแรงๆนี่มันจะช่วยให้อะไรนะ
บางคน
หมอกควันเราอะลอยผ่านไปได้เร็วขึ้นนะท่านผู้ชม นะโอเคไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเดินทางกันดีกว่าครับไปเถอะ ไปครับ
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 วันนี้เคียวซังใช้ เส้นทางวิบากอีกแล้ว นี่วันนี้รู้สึกว่ารถแรงขึ้นนะเคียวซัง เพราะว่าเราตั้งโซ่ใหม่
ตั้งโซ่ใหม่ก็คือเราขัดโซ่ใหม่ละ
ใช่ มันตึงขึ้นมันก็เครื่องก็จะแรงขึ้น นี่เส้นทางที่เราเดินทางกันวันนี้ก็จะเป็นเส้นทางนี้ ว้าวว้าว รู้สึกว่า ต้นไม้เยอะขึ้นเนาะคิวซังเนาะ
ใช่มาแล้วไม่มาหลายปีอ่ะ
ปีที่แล้วเราก็มาไหมเนี่ย ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเราเคยมาอยู่เรามา ในถ้ำอ่ะ
อ๋อใช่คิวซังจำได้นะท่านผู้ชม นี่เส้นทางการเดินทางของเราวันนี้ก็
เมื่อก่อนผมนี่ ลงไปในถ้ำอะมืดไปหมดเลยอะ
โอ้ถ้ำใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่กว่า บ้านมากเลยอะ
เออใช่ใหญ่กว่าบ้านมาก
นี่
นี่เส้นทาง สวนข้างหน้าที่คิวซังเห็นตรงนี้ก็คือสวน1,500นั่นเองท่านผู้ชม สวนนี้แหละครับที่เป็นสวนที่
เฮ้ยล้อ
ในหลวง จับกล้องดีๆสิลูก
พอล้อ
โอ้ล่ออยู่ข้างหน้า
อันนี้รถคูปอนอะไปไม่ได้มากเลย
เป็น รถไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่รถแบบ รถเครื่องอะ
โอ้ใช่
ไฟฟ้า
คุยกันเรื่องสวน1,500ก่อนจะเป็นสวนที่ในหลวงรัชกาลที่9ท่านเป็นคนซื้อแถวนี้นะท่านผู้ชม ก็เลยได้ชื่อว่าสวน1,500ครับ
เขาซื้อแถวนี้เหรอ
ใช่ครับ
จะขึ้นได้เหรอ
ต้องลองครับไม่ลองไม่รู้
โอ้โซ่เราขาดแล้วต้องขึ้นได้
ถือกล้องดีๆนะให้ท่านผู้ชมเห็นภาพชัดๆนะอิคคิวซัง อ้าว
เห็นล่อด้วยนี่
ร
ล่อแอบให้เราด้วย
อแอบให้เราได้หลบล่อ ลงทางข้างล่าง
ก็ได้ไหมล่ะ
ได้ไหม เส้นทาง
มันดีได้นะนี่ล่อ
อ๋อล่ออีกตัวหนึ่ง
หลบล่อให้เรา2ตัวละ3ตัว
ลูกเล็งดีๆนะกล้องอ่ะ ไม่รู้ว่าอิคิวซังถือกล้องเป็นยังไงนะท่านผู้ชม
โอ้ลูกตัวนี้ปวดแขนมากเลย
ปวดแขนแล้วเหรอ โอเค ถ่ายเลยที่ล่อนี่ไปเดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศตรงแปลงท้อเลยแล้วกันเนาะอิคิวซังเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ล่อจะปล่อยให้อยู่เองตามธรรมชาติแบบนี้นะท่านผู้ชม เพราะว่าอะไรเพราะว่า ช่วงนี้ไม่มีผลผลิตที่ต้องขนละบัวหิมะก็หมดฤดูไปแล้วนะฮะ เจอกันอีกทีก็ปีหน้าละ ไปเจอกันที่แปลงท้อเลยแล้วกันเนาะคิวซังเนาะไปกันครับ
ไปครับ
นี่ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงแปลง ท้อกันที่เรียบร้อยแล้วนะพันธุ์ที่อยู่ด้านหน้าของอิคิวซังนี่น่าจะเป็นสายพันธุ์7แน่ๆเลยซึ่งสายพันธุ์นี้จะเริ่มให้ผลผลิตก็ช่วงเดือนพฤษภานู่นเลยนะครับปลายเดือนเมษาพฤษภาแต่ว่า จะมีสายพันธุ์อีกอย่างหนึ่งก็คือสายพันธุ์อัมพันธ์เนาะอิคิวซังเนาะ
ครับ
อัมพันธ์นี่จะเป็นสายพันธุ์ที่ เริ่มที่จะ มีผลผลิตกันบ้างแล้วช่วงนี้นะ เส้นทางที่เรากำลังจะไปเราจะไปข้างหน้ากัน
พ่ อครับ
ครับผม
นู่นที่เราไปนู่นเลย
โอ้เส้นนั้นเราไม่ได้ขึ้นไปถึงเส้นนั้นนี่ซัง
ฮะ
เราไม่ได้ขึ้นไปถึงเส้นนั้น
ขึ้นไปถึงเส้นไหนแล้ว
เราลงไปอีกเส้นหนึ่งวันนั้นอ่ะ นี่เส้นทางของเราก็
เราไปอีกเส้นหนึ่งเส้นนั้นโหดมาก
ใช่ วันนี้เราจะเจอใครห่อ อันนี้สวนลงอย่างลูกเนี่ย ทางซ้ายทางขวามีหมดเลยนี่แถวนี้ก็จะเป็นทุ่ง พีชหรือว่าท้อหมดเลยนะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม แถวนี้ห่อกันเสร็จหมดละ
นี่ไง
นี่เจ้าของสวนอยู่ข้างใน เขาก็จะมาดูแล
เขาน่าจะนอนที่นี่
ใช่ก็มาดูแลลูกพีชหรือลูกท้อกันมีสวนที่อยู่หน้าปากถ้ำอีกเนาะที่เราเคยไป
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปถึงไหนกันเนาะอีกทีเนาะ
ครับ
โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงบริเวณแปลงบ๊วยเป็นที่เรียบร้อยเนาะคิวซัง
นี่พ่อ
อันนี้คือมะเขือบ้าลูกนี่ลูกมันก็จะออกเองตามธรรมชาติแบบนี้นี่เขาตัดหญ้าแล้วแหละมันก็เลยเป็นแบบนี้
พ่อ
ปีนี้ผลผลิตของลูกบ๊วยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะท่านผู้ชม
ครับ
ครับ
นี่ มะเขือเทศบ้า
ไม่มะเขือบ้า
ฮะ
มะเขือบ้า
มะเขือ ทำไมชื่อว่า มะเขือบ้า
มันกินแล้วมัน เมา มันเมาเหมือนคนบ้า กินไม่ได้
อ๋อ
นะ
เขาเลยตั้งชื่อว่านั่นไง
มาดูเรื่อง ลูกบ๊วยเราดีกว่านี่ท่านผู้ชมดูทั้งกิ่งนี่มีอยู่แค่ลูกเดียว ส่วนหนึ่งก็ทางโครงการหลวงเขาเก็บไปด้วยแล้วแหละ
ใช่
นี่บรรยากาศล่าสุดปีนี้
ไง
วันนี้วันที่เท่าไหร่อีคิวซัง
ฮะ
วันนี้วันที่20วันที่26แล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยบ๊วยมีอยู่แค่นี้เอง
เนี่ยเห็นบ๊วยแล้ว
ใช่นี่ท่านผู้ชมลูกถ้าประมาณเนี่ยมันจะมีเนื้อจะจืดๆเปรี้ยว หวานนิดๆเปรี้ยวๆหน่อยๆเนี่ย นี่คือจะเก็บไปเกือบหมดแล้วนะปีนี้ผลผลิตไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ท่านผู้ชมเหมือนเมล็ดของซากุระเลยเมล็ดซากุระก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคิวซังเนาะ
ครับ
เนี่ยเราไม่ค่อยได้เก็บเลยเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ลูกท่านผู้ชม เนี่ย นี่
เฮ้ยเราเห็นอีก
นั่นก็มีอยู่หน่อยนึง
ไหน
นู่นครับเห็นไหม เห็นไหม
เห็นอยู่
นี่ เหลืออยู่นิดๆหน่อยๆไม่เยอะละลูกก็ไซส์อันนี้คือโตเต็มที่ก็จะประมาณนี้สุกละ
เนี่ยเราเห็นลูกนี้อ่ะ
ใช่ส่วนลูกนี้ยังพอได้อยู่นะคิวซังเนาะ
แต่ลูกนี้ใหญ่
ลูกนี้ใหญ่อ่ะอีคิวลองกัดดู มันจะออกรสชาติ
หวานหวาน
ลองกัดดูเนี่ยสุกแล้วเนี่ยนิ่มละท่านผู้ชมถ้ามันเนี่ยมันสุกละ
พ่อลองกินดูผม
อ่ะพ่อชิมให้ท่านผู้ชมดูอ่ะคิวซังถือกล้อง
ไม่กิน
นี่ท่านผู้ชม ลูกนี้มันหล่นเองตามธรรมชาตินะ เวลาหล่นเองมันก็จะได้รสชาติ ขมนิดๆแล้วก็อ่ะเดี๋ยวกัดให้ดู
เป็นไงพ่อ
จืดๆเหมาะถ้าสุกประมาณเนี้ยเหมาะสำหรับเอาไปดองเหล้ามาก เนี่ย
จืด
มันมีรสหวานหน่อยๆแต่จะมีรสชาติเปรี้ยว จืด ไม่มีรสขมแล้วคิวซังเพราะมันสุกละ โอ้แต่เมล็ดในข้างในเปรี้ยวมาก ยังไงก็จึงคงรสชาติเปรี้ยวอยู่ เหมาะสำหรับเอาไป ดองเหล้ามากเพราะว่าอะไร มันให้รสชาติที่แบบหอม ใครที่ชอบ น้ำบ๊วยหรือว่าเอาไปทำเป็นเมนูนะอันนี้เหมาะมาก กระดานรสชาติอยู่ ไปเราไปสวนท้อกันต่อเลยดีกว่าไอ้คิวซังเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันครับ
ไปครับ
แหมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ตรง
เห็นลูกบ๊วยอีกนุ่มมากเลย
อ๋อลูกนั้นเน่าละ
ฮะ
ลูกนี้เน่าละนี่
เอาเหรอ
อันนี้คือท้อสายพันธุ์7นะท่านผู้ชมนี่
โอ้ยแข็งนะ
มันจะยังเขียว อยู่นะฮะชาวสวนเขาทำการห่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ถุงอันนี้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้คิวซัง นี่
ใช่เหรอพ่อ
ใช่ครับ
แล้วเขามัดไงให้มันแน่น
มันมีลวดอยู่ตรงปากถุงครับพี่คิวซัง นี่ ไร่ที่เราเห็นนี่คือแปลงท้อทั้งหมดเลยนะฮะ สุดยอดบรรยากาศเลยใช่ไหมคิวซัง
ครับ
นี่ ใครอยากจะลองชิมลองทานนะครับ มาเที่ยวช่วงเดือนเมษารับรองว่าเราจะได้เจอกับต้นพีชหรือว่าต้นท้อแบบนี้นี่ เต็มเลยท่านผู้ชม ข้างล่างนั่นก็ใช่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีแต่สายพันธุ์เจกหมดเลยแถวนี้นะครับ ไม่มีสายพันธุ์อื่นผสม แล้วก็สายพันธุ์อัมพันธ์ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะ แล้วก็ที่เราเห็นฝั่งด้านโน้นทั้งหมดนั่นคือบ๊วยทั้งหมดเลย เยอะไหม เยอะมาก
โอ้เยอะกว่าท้ออีก
เยอะกว่าท้ออีกใช่ไหม แต่ ที่สำคัญ ปีนี้ผลผลิตบ๊วยมีน้อยมาก ใครอยาก จะได้บ๊วยก็ ลอง search หาในเน็ตเอาแล้วกันนะ
ครับ
เพราะว่า เรา หาไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ปีนี้หายากเลยนะท่านผู้ชม เนาะบรรยากาศแปลง อันนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์ อะไรเอ่ย สายพันธุ์7เหมือนกัน นี่ ห่อลูกเล็ก ๆ ขนาดนี้ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมยังไม่โตยังไม่โต เดี๋ยวรอให้มันโตอีกนิดนึงเราค่อยมากันอีกรอบนึงแล้วกันว่าคิวซังเนาะ เป็นไงชอบไหมครับบรรยากาศแบบนี้ ใช้ได้เลยเนาะ บรรยากาศดีน่าอยู่ น่าสัมผัสบรรยากาศมากๆเลย นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พาชมบรรยากาศ แปลงท้อประมาณนี้นะท่านผู้ชม หรือว่าลูกพีชนะหวังว่าคงจะถูกใจชิมบ๊วยให้ดูหนึ่งลูก <laughs> นู่นข้างหลังนั่นก็จะเป็นแปลงปลูก เตรียมไว้ปลูกรากชูกันครับแต่ว่ายังไม่ปลูกนะเพราะว่าช่วงนี้ แล้งฮะน้ำยังไม่ไหล น้ำยังไม่มีน้อยคิวสั่งเนาะ
ครับถ้าน้ำมีก็
ก็ ถ้าน้ำมีเริ่มฝนตกเขาก็จะเริ่มปลูกกันอีกรอบหนึ่ง
ช่วงมีสารนั่นเหรอ
ช่วงฝนหลังฝนตกลูกพฤษภามิถุนานู่น ฮะ โอเควันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณเนาะ คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนเราวันนี้แค่มาเตรียมให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะมีผลผลิตลูกพีชหรือว่าลูกท้อให้เราได้ทานกันแล้วเนาะคิดสั่งเนาะ รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนนะครับใครอยากชิมอยากลองทานก็รออีกนิดนึงนะครับประมาณเดือนเมษาก็จะเริ่มให้ผลผลิตแล้วก็มีจำหน่ายนะครับสามารถหาเลือกซื้อได้ที่ร้านดอยคำหรือ ช่องทางออนไลน์ก็ได้มีหลายช่องทางให้เราได้เลือกทานกันนะฮะเลือกซื้อกันเนาะอิคิวซังเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมอะไรนะครับอิคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซังไว้นะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อิคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศดอย Angkhang ในช่วงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ต่อไปเรื่อยๆเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ